ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YAMAHA Rev Premium Mobility World โลกแห่งยนตรกรรมสุดพรีเมียม สู่อิสรภาพแห่งความเร้าใจ ในการเดินทางแบบไร้ขีดจำกัด Welcome to YAMAHA Rev Premium Mobility World. YAMAHA Innovation นวัตกรรม อี วี ยานยนต์ไฟฟ้าสุดพรีเมียมแห่งโลกอนาคต เตรียมก้าวเข้าสู่สังคมยุคใหม่ Zero Carbon โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัยสุดล้ำ มาพร้อมเทคโนโลยีแห่งสมรรถนะขั้นสูง ที่มากกว่าเป็นยานพาหนะในการเคลื่อนที่ แต่เพื่อการเดินทางไปอย่างเร้าใจในอนาคตอันใกล้แบบไร้ขีดจำกัด YAMAHA Commuter ยานยนต์คุณภาพที่ผสานดีไซน์ระดับพรีเมียม กับเทคโนโลยีแห่งสมรรถนะไว้ด้วยกัน เต็มไปด้วยประสิทธิภาพที่เหนือมาตรฐานในการขับขี่ พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย สะดวกสบาย คุ้มค่า ประหยัด ทนทาน รับประกันนานกว่าถึง ห้า ปี ตอบสนองการใช้ชีวิตให้เร้าใจในแต่ละวันของคนทุกเจน สุดยอดพรีเมียมสกูตเตอร์ยอดนิยม ที่ครองใจคนทั่วโลก ที่สุดของดีไซน์ซูเปอร์สปอร์ต automatic อันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมสมรรถนะขั้นสูงและความสะดวกสบาย เพื่อความเร้าใจในการขับขี่ ยกระดับวิถีชีวิตสกูตเตอร์ biker อย่างแท้จริง การันตีด้วยรางวัล Bike of the Year สองพันยี่สิบสี่ ทุกรุ่น
กำลังสาธิต การใช้งานรถแห่งอนาคตอยู่นะมี คันเล็กนะ แล้วก็จะมีคันใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย ไม่ล้มนะอันนี้ เขายก ล้อที่เป็นค้ำอยู่ขึ้นมาแล้วนะเป็น standby พร้อมออกเดินทางนะ พอ มันก็จะ ไม่รู้ว่าเวลานั่งจะนั่งท่าไหนนะ <laughs> นี่กำลังสาธิต การทรงตัวระบบการทรงตัวของแล้วก็ระบบเลี้ยวต่างๆของตัวรถ มอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตนะ ส่วนคันเล็กนั้นก็จะเป็นคล้ายๆคันใหญ่นะก็คือ การทรงตัวก็ เดินไปโดยไม่ต้อง ใช้ออกแรงนะรถมันก็จะวิ่งไปเองนะ เนี่ย ไม่ได้ออกแรงเลยนะแค่เดินไปข้างๆรถนะ รถมันก็จะวิ่งไป นี่คือนวัตกรรมนะครับก็ ส่วนคันนี้ไม่รู้จะมีคนมานั่งสาธิตการนั่งให้เราดูหรือเปล่า ว่าจะนั่งยังไง ก็เป็นการทรงตัวนะ อ่ะคันนู้นก็เริ่มขึ้นไปนั่งแล้วนะ มันก็จะวิ่ง วิ่งมาเองนะ และความเร็วต่ำมากนะไม่สูงนะ ต่อไปไม่ต้องขับแล้วไม่ต้องใช้มือประคองแล้วนะนั่งอย่างเดียวแล้วก็ป้อนคำสั่ง นี่สาธิตนะ ก็ ลักษณะก็น่าจะคล้ายๆกับคันใหญ่นี่แหละแต่ว่า ก็แปลงเป็นคันเล็กอาจจะหมายถึงว่าอาจจะ ขายให้กับ ประชาชนทั่วไปได้ใช้ฮะในราคาอาจจะ ไม่สูงมากแล้วก็น้ำหนัก ไม่มากนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะมาโชว์คันนี้หรือเปล่า โบกไม้โบกมือ คันนี้จะยังไงฮะ อ่านะครับ YAMAHA ก็มีรถมาโชว์ หลากหลายรุ่นมากๆนะครับ ก็จะมีรถนวัตกรรมใหม่ที่จอดอยู่ด้านบนเวทีนะครับ เป็นรถไฟฟ้าแล้วก็รถ แห่งอนาคตนะครับ ฟาซิโอนะครับ ที่ร่วมกับด้าน กีฬานะครับเสื้อผ้านะของฟิล่านะครับก็ร่วมมือกันนะ ได้ สร้างสรรค์รุ่นนี้ขึ้นมานะเพื่อ ให้ลูกค้าทาง YAMAHA ได้เลือกสรรนะฟาซิโอนะ คันนี้จะเป็นสีขาวตัดนะน้ำเงินแล้วก็เบาะสีแดงนะครับ แล้วก็ลายกราฟิกต่างๆก็จะเป็น ของฟิล่านะครับ อุปกรณ์ตกแต่งในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะเป็นทรงวงรีนะไฟหน้าวงรีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีลายสติกเกอร์กราฟิกต่างๆนะครับติดเพื่อความสวยงามให้กับธีมของ ฟิล่านะครับอุปกรณ์ เกี่ยวกับ การออกกำลังกายเสื้อผ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะถ้าดูทรงเอ่อ มองไกลๆก็จะสวยงามนะใกล้ๆก็สวยนะ สีสีเขาอ่ะ มันเข้ากันนะสีล้อแม็กก็เป็นสี ออกจะ แดงๆนิดนึงนะแต่ผมเป็นแดงแดงอ่า แดงส้มๆนิดหน่อยนะ ทรงด้านข้างของรถนะครับ ถ้าสั่งรุ่นนี้นะสั่งจองรุ่นนี้ก็จะได้เสื้อแล้วก็ หมวกด้วย นะ โอ้มีเพียง สองพันห้าร้อย คันเท่านั้นนะครับอ่าไม่ทราบว่าตอนนี้จองกันหมดหรือยังนะ ถ้าใครชอบนะ เอ่อ ฟาซิโออยู่แล้วนะครับสามารถ ชอบกับฟิลล่าด้วยนะก็สามารถ เป็นมาจับจองได้นะครับของบูธ YAMAHA หรือ อาจจะไปจองกับตัวแทนที่ใกล้บ้านท่านก็ได้นะ ไม่แน่ใจนะครับใช้วิธีการจองแบบไหนนะครับก็ลองสอบถามไปทางที่ร้าน ดูก่อนนะครับอืม นะหน้าปัดก็จะมีตัวครอบตัว วงรีนะครับแล้วก็ ตรงช่องใส่ของด้านข้างด้านหน้านะ สวยงามนะตกแต่งให้สวยนะ ก็ถือว่าสวยนะไฟท้ายนะ มีตัวครอบหมดเลยนะครับโอ้โห เอ่อราคานี่เดี๋ยวนะราคาเท่าไหร่อ่ะ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท ลองสอบถามไปทาง YAMAHA ดูนะว่า ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับราคาตัวนี้นะฟิล่า ฟาสโอฟิล่านะครับ โอ้ในส่วนของด้านข้างบูธนะก็จะจัดแสดง ตัวของ ฟีโน่นะฟีโน่ ตกแต่ง รุ่นพิเศษนะ เรียกว่า Final Edition นะครับ ธีมก็จะเป็นสี รถสีดำตัดด้วยสีทองนะครับ คำว่า ฟีโน่ก็จะเป็นสีทองนะ สีเหลืองๆทองนี่แหละนะ อ่าเครื่องยนต์ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ อุปกรณ์ตกแต่ง นี่เป็นเกจวัดน้ำมันนะส่วนเกจใหญ่ก็จะเป็น วัดความเร็วนะแล้วก็มีตัวบันทึก ระยะทางด้วยนะครับ นี่มีหมวกกันน็อกมาด้วย ฟีโน่ Final Edition นะครับ อ๋อมีหลายหมายเลขกำกับด้วยนะอ่าปีสองพันหกนะ ตั้งแต่หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงเก้าเก้าเก้านะครับ ทีนี้มี เท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคันเหรอ นะนะมีการประมูลด้วยนะหมายเลขเอ่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะเอ่อจะต้องมีการประมูลนะฮะถึงจะได้ เอ่อ เอ่อ รถฟีโน่รุ่น Final Edition ที่เป็นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ แล้วก็จะมีแผ่นทองคำกำกับหมายเลขด้วยนะ อ่า โอเคก็ ประมาณนี้นะครับของ ฟีโน่ Final เป็นรถที่ทำมานานแล้วนะครับตัวนี้ เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะเป็น คันเล็กลงแล้วก็ คันนี้ก็จะเป็น อีกตำนานหนึ่งของทาง YAMAHA นะครับ เป็นรถซี่ลวดนะมี ทรงเอ่อทรงแรกๆนะของ YAMAHA นะครับทีนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันหลายรุ่นก็ จะทรง ต่างๆกันไปนะครับนี่ก็ เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคันสุดท้ายนะ ฟีโน่ Final Edition ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามดีนะ ส่วนนี้ก็คือรถ จักรยานยนต์คันแรกของทาง YAMAHA นะครับ ที่ผลิตในเมืองไทยนะครับ นี่คือ วาย จี วัน นะครับ YAMAHA วาย จี วัน นะ เป็นรถทรง เรียกว่าทรงผู้ชายนะ ที่ผลิตขึ้นครั้งแรกของทาง YAMAHA ในประเทศไทยนี่แหละนะสำหรับจัดจำหน่ายภายในประเทศนะครับ เครื่องยนต์เป็นหนึ่งสูบนะเป็นแบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ขนาดความจุ ของซี สตาร์ทเท้านะครับ ก็ทรงก็ ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็ทรงรถก็จะประมาณนี้แหละนะ ทรงง่ายๆนะครับก็ ท่อไอเสียสบายๆเสียงก็จะแสบๆแป๊ดๆนิดนึงนะ นี่คันเล็กนะคันไม่ใหญ่นะ วาย จี วัน นะ เปิดโช้คอากาศนะ อันนี้คลัส อันนี้จะเป็น วาล์วน้ำมัน กรองอากาศเปิด service ด้านนี้นะครับ ก็โซ่ ขอบล้อประมาณขอบล้อสิบเจ็ดนะโช้คก็แบบสบายง่ายๆครับโช้ค สมัยก่อนก็จะประมาณนี้ อืม อ๋อถังน้ำมันก็จะมีท่อเป็นท่อ balance นะ balance น้ำมันออกไปแล้วก็จากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะแล้วก็ไหลมาจากฝั่งนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้ โช้คหน้าก็ประมาณนี้นะครับ แกนข้างในเป็นแกนสปริงนะไม่รู้ว่าจะมีน้ำมันหรือเปล่าสมัยก่อน นี่จะเป็นบังโคลนด้านหน้านะครับ มีมีกุญแจบิดด้วยนะตรงนี้แล้วก็ไฟหน้า ที่ป้ายนี่ป้าย YAMAHA ก็ประมาณนี้เลยนะ เท่อยู่นะ สมัยก่อนนะ เอ่อรถต้นแบบสมัยก่อน มีระบบ คาร์บูเรเตอร์ระบบปรับอากาศน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทู ที ด้วย อืม ครบเลยแต่แถวนี้นะ ก็ ต้องเป็นช่างที่จะรู้แล้วก็ ผู้ที่เคยใช้งานรุ่นนี้ อันนี้จะเป็นเติมน้ำมันเครื่องขาสตาร์ท ก็ประมาณนี้นะรถคลาสสิกก็สวยงามนะ ครับก็ ส่วนของทาง YAMAHA นะครับ พี จี วัน นะครับ X-Max T-Max รถสปอร์ต ไปจนถึงนู่นนะครับทางโน้นเลยนะฮะก็ YAMAHA โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบูธอื่นอีกนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ